โอเคนะครับผม ผมลง Windows สิบเอ็ด แล้วมันเป็นอาการแบบนี้ครับผม คือ taskbar ข้างล่างมันพอเราเลื่อนไปปุ๊บ มันโหลดแบบนี้ครับ แล้วก็ฝั่งนี้พอเวลาคลิกพวก This พี ซี พวกเนี้ยก็จะไม่ไม่โหลดอะไรกันเลยนะครับ เหมือน Windows มันมีปัญหาครับ แล้วผมก็ไปเจอวิธีแก้นะครับ เดี๋ยวแก้ตามผมเลย Control Shift E S C นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นเป็น Task Manager มา เรากดตรงที่ไฟล์นะครับ แล้วก็กดการ New Task แล้วเราก็เขียนตรงนี้ว่า Control นะครับผม นี่ แล้วก็กดไปที่ Clock and Region นะครับ นี่ครับผม แล้วก็มากดตรงที่ set set time and date นะครับ แล้วก็มันจะขึ้นหน้านี้นะครับ กด change date and time ครับผม ปรับให้เป็นวันที่สี่นะครับ วันนี้ผมลงคลิปวันที่สาม ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องปรับขึ้นไปหนึ่งวันหรือเปล่า แต่ผมเพิ่งเจอปัญหานี้แค่วันนี้เนี่ยแหละ ผมเห็น Windows มันอัปเดตอะ โอเค เราปรับแล้วเราก็ลอง รีเซ็ตคอมดูนะครับ แต่ประเด็นคือปุ่มรีเซ็ตมันไม่มี แล้วเราก็กด Control Alternate Delete นะครับผม แล้วก็กด Shutdown เอ้ย Restart นะครับ Restart นะครับผม อ๋อกล้องไม่โฟกัสนะครับผม กด Restart ไป โอเค แล้วเราก็ลองมาดูว่าปัญหานี้จะหายหรือเปล่านะครับ รอดู โอเค หายนะครับผม Enjoy ครับผม